ปกติขายสองคนไม่ใช่เหรอ
สองคนที่เข้าไปกวนสังขยาใหม่
อ๋อ
จ้าสังขยาเอานึ่งแล้วเอาปิ้ง
เอาทั้งสองอย่าง
ขายมากี่ปีแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหขายตั้งแต่เด็กๆ 74แล้วคู่แฝดบอกแฝดคนละฝา
พูด 7 ขวบ 8
เอ้าเหลือแค่นี้เหลือ
แล้วใส่
โอ้เหลือแค่นี้อ่ะ
แค่นี้
ได้กำลังจะ
บวบ
ก็ถึงจะเข้าไปกวนไงล่ะเดี๋ยวหมดพรุ่งนี้ก็ไม่มีขาย
มาจากกรุงเทพ
ลองกินดูสิอร่อย
อันนี้เก่าแก่ของแท้
อ๋อ
เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งพี่
มีไหม มีแต่ต้องรอแป๊บนึง เพราะมันไม่มี
เพราะมันเหลืออันเดียว
หมดเร็วจังเลย
ก็เหลือแค่นี้เสาร์อาทิตย์ขายดี
ยัง
ต้องใช้เตาถ่าน
อันนี้เนี่ยแบบ
มีขายประจำมะ
นี่ค่ะ
หอมจังเลย
จ้าใบเตยไงปลูกเองด้วย ขายทุกวัน
ตี 5:30
โมงครึ่ง
ตลาดหัวรอ
ซอย 1
พามากินขนมปัง คุณยาย ตลาดหัวรอเดี๋ยวจอดรถก่อน
ขายตั้งแต่เด็กๆเกิดที่นี่
สมัยก่อนมันรวมนมค่ะ
แต่ก่อนนี่บ้านอยู่ตรงนี้
7 ขวบ 8พี่น้องกัน
74แล้ว แฝดคนละฝา นะ ขายมาเรื่อย
อันนี้เก่าแก่ของแท้
เตี่ยเขาปิ้งให้ไปขายเดินขายตลาด
อ๋อเตี่ยให้ไปขาย มันคือสูตรตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
โอ้สมัยเตี่ยสังขยามีไข่กับน้ำตาลอย่างเดียวอันนี้มันมีกะทิสมัยใหม่
มีกะทิ
อ๋ออืม
ที่แป้งไข่น้ำตาล
แค่นั้นแหละ
แล้วก็ต้มน้ำใบเตยต้มน้ำใบเตยคั้นกะทิ
หอมจังเลย
จ้าใบเตยไงปลูกเองด้วย
แล้วมีสีเดียวนะ
ทีเดียวเดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวแล้ว ก็ทั่วไปอย่างนี้
มีขายประจำมะ
นี่ค่ะขายตั้งแต่แผ่นสลึงก็50 ตังค์อ่ะ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วครับ
8 บาทกับ10 บาท7 บาท
ขนมปังทาเนยแผ่นละ8 บาท ขนมปังทาสังขยาแผ่นละ10 บาทขนมปังนึ่งปอนด์ละ7 บาท
สังขยามีปิ้งกับมีนึ่ง
อ่าอ่า
อย่างละสองนะ
อ่าครับเพราะ
เนยสองได้ค่ะ
ก็ปิ้งเนี่ยเอาสองหน้า
จ้าจ้า
ก็คืออันนี้สองอันอย่างละสองอันแล้วก็นึ่งเอาสังขยา
เอ้าเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้
แล้วใส่อีกอ่ะ ได้กำลังจะทำใหม่อ่ะ
เราจะทำใหม่
ต้องรอ
8 ขวบ10 ขวบ
ก็ถึงจะเข้าไปกวนไงล่ะเดี๋ยวหมดพรุ่งนี้ก็ไม่มีขาย
สังขยาแบบไหนอ่ะ
ไอ้ที่ใส่เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งพี่
มีไหม มีแต่ต้องรอแป๊บนึง เพราะมันไม่มี
อ๋อเหลืออันเดียว ใช่ไหมอันเดียวสอง
เดี๋ยวมันเกี่ยวไฟ
แล้วหมดแล้วสังขยงสังขยา หมดเร็วจังเลย
ไม่ขายเมื่อวาน2 วันนั้นขายดีก็เหลือแค่นี้เสาร์อาทิตย์ขายดี
เตาถ่าน
ต้องใช้เตาถ่าน
เมื่อกี้
ก็ทำที12อัน13อันถ้าเขาซื้อไปเราก็เติม
อันนี้ปิ้งอันนี้นึ่งนึ่งอ่ะมีไส้อยู่แล้ว
จ้าต้องใส่ไส้
มีไส้อยู่แล้ว
ขายทุกวัน
ตี 5:30
โมงครึ่ง
10 โมงครึ่ง
ตลาดหัวรอ
ซอยหนึ่ง
ตลาดหัวรอซอย 1
ซอย 1เลี้ยว